ยำหอยกาบต้านโควิดนะคะกินกับขิง เทียม นำหอยกาบที่ต้มสุกแล้วนะคะมาแกะ เปลือกออก เอาแต่เนื้อนะคะ บีบมะนาวนะคะแซ่บ
หอยกาบนี่เนื้อมันนะ ถ้าโดนมะนาวมันก็จะขาว บีบมะนาวแล้วนะคะแล้วก็ใส่เครื่องค่ะนี่ ข่า แล้วก็ตะไคร้กับพริก ใส่ไปเลย ตามด้วยข้าวคั่วค่ะใส่เยอะๆจะได้หอม น้ำปลา ชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ต้นหอม หอมแดง พริกหั่นเอาไว้ เขาเรียกลูกโดดนะคะนี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะให้เข้าเครื่อง นี่เห็นไหม
ยำหอยกาบต้านโควิดนะคะกินกับขิง เทียม